มาอัปเดตดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้กันนะคะอ่ะหลังจากที่รับฟังคำทำนายจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะคะมาดูช่วงนี้นะดวงการเงินของคุณวันอาทิตย์ชัดเจนมากๆช่วงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกินอ่ะ ก็ถือว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะแต่ก็ถือว่ามีเงินเข้ามาให้ได้จับจ่ายใช้สอยนะใช้จ่ายเยอะแต่ก็มีเงินเข้ามาให้ใช้เนาะแล้วช่วงนี้ก็ มีความเครียดสูงนิดนึงนะ เหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณตอนนี้มีแต่เรื่องราวมีแต่ปัญหาเข้ามารุมเร้าให้ได้คิดเนาะความเครียดช่วงนี้ก็เลยสูงนิดนึงเพราะว่าต้องคิดต้องใช้สมองดังนั้นก็ระวังสุขภาพนิดนึงเกี่ยวกับอาการปวดหัว ไมเกรน อะไรก็ตามที่มันเกิดจากความเครียดการคิดมากในหลายๆเรื่องที่เข้ามารุมเร้ากันอยู่ตอนนี้ไหนจะปัญหาต่างๆนานาที่เข้ามาให้ได้แก้ไขไหนจะ การคิดหาเงินหารายได้ทุกอย่างมารุมอยู่ที่คุณคนเดียวเลยนะแต่พอพูดถึงเรื่องจิตใจ คุณสู้นะดังนั้นนะตอนนี้สิ่งที่คุณคิดแล้วก็คาดหวังอยู่ลึกๆในใจอ่ะจะเป็นในเชิงของเรื่องความรักเลยนะคะ อ่ะไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบของเพื่อนรูปแบบของแฟนคนในครอบครัว มิตรกัลยาณมิตรอะไรแบบนี้เพราะว่าเอาจริงปัญหาชีวิตที่คุณจะเจอเจอมาคุณไม่ได้แคร์แล้วคุณก็มั่นใจด้วยเชื่อด้วยว่ามันจะผ่านไปคุณจะจัดการมันได้แต่ตอนนี้ความหวังคือต้องการมีที่พึ่งทางใจ ขอแค่มีคน support ขอแค่มีคนอยู่เคียงข้างทุกๆครั้งเวลาที่คุณเจอปัญหาแค่เข้าใจคุณก็พอแบบนั้นเลยนะ ก็ช่วงนี้ก็ให้ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระสวดมนต์ก็จะช่วย ให้คุณน่ะ เอาปัญหาที่เข้ามาหาคุณน่ะมันจะได้ผ่านพ้นไปต่อให้คุณเจอปัญหาเท่าไหร่มันก็จะผ่านไปได้ทั้งนั้นต่อให้คุณล้มคุณก็จะลุกได้ต่อให้คุณหมดไฟไปอีกสักกี่ครั้งคุณก็จะจุดไฟให้ตัวเองได้ใหม่เสมอนะคะคนวันอาทิตย์นะ